ดีครับวันนี้มารีวิวปันยิงหนังสติก16แรงดึงนะจะ๊ะ16แรงดึงนะครับพิเศษครับราคาพิเศษนะครับ1,550ซึ่งรุ่นนี้เป็น16แรงดึงตัวลองท็อปนะครับได้แถมยาง2ชุดนะครับยางยิง2ชุดยางยิงปลา1ชุดเลเซอร์1อันูกระสุน100นัดนะครับกระสุนนะครับใส่ถุงกับใส่กล่องแล้วแต่นะฮะ หนอ่งไรนาทแล้ก็ลูกกรจาร,รักษาหนึ่งสามอันนะครับยังยิงสองฟุตนะครับเป็นเป็นหัวอันลอยนะครับสวยมากนะครับหัวอันลอยเป็นสิบหกเรียงเดืองลองท็อปนะครับแล้วก็มีแถมเดเซอร์นะเลนเลเซอร์แล้วก็มีขายึดขายึดมีสองแบบนะครับมังรุ่นแล้วแต่รุ่นนะครับมันมี เดียวกันนั่นแหละแต่ว่าทางทีมบางทีก็ส่งมาแบบนี้ทางทีมบางทีก็ส่งมาแบบนี้นะครับเป็นมีสองแบบนะครับราคาพันห้าห้าสิบสนใจติดต่อศูนย์แปดศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งหนึ่งหกครับแล้วก็ท้ายอันนี้ถอดได้นะครับถอดได้แล้วก็ใส่น็อตกลับไปน็อตสองตัวเองนะฮะท้ายนี้ถอดได้เก็บสบายนะครับนะครับแล้วก็ใส่กลับไปน็อตแค่สองตัวเองนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ